ครับการจะซื้อเสื้อสักตัวที่เล่นกีฬาแล้วเคลื่อนที่ได้สุดยอด สีสันสะดุดตานะครับ ผมแนะนำ Aeroplane นะครับ เพียง ตัวละ199 บาทนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ มีหลายลายนะครับ ลองเช็คดูนะครับ ผ้าจะไม่ติดตัวนะครับ เห็นไหมครับ มือจะลูบแล้วไม่สะดุดลายจะไม่สะดุดนะครับ ลายจะไม่สะดุดเลยนะครับ ลายที่สะดุดนะครับ จะเป็นสติกเกอร์หรือจะเป็นสียางนะครับ จะเป็นบ่อเกิดของแบคทีเรียนะครับ ซึ่ง Aeroplane เนี่ย เราใช้นวัตกรรมใช้สีผ่านความร้อนอบเข้าไปในเสื้อเลยนะครับ ทำให้สีไม่ลอกแล้วก็ไม่สะดุดเลยนะครับ ตัวผ้าเป็นผ้านาโนโพลีนะครับ เม็ดละเอียดนะครับ ผ้านาโนโพลีเม็ดละเอียด ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ ยิ่งไม่ระคายเคืองผิวนะครับ ผ้ายิ่งหยาบ ยิ่งมีรูมากเท่าไหร่ ยิ่งระคายเคืองผิวนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งได้เสื้อทีมมีราคาพิเศษเลยดูลายนะครับ สุดยอดจริงๆ ลองกลับบ้านไปดูเสื้อของคุณนะครับ ว่าเอามือลูบแล้วสะดุดหรือเปล่า ถ้าเอามือลูบสะดุดแปลว่าเสื้อตรงนั้นมันจะเป็นบ่อเกิดของแบคทีเรียด้วยสีนะครับ ด้วยสีที่ทำนะครับอันนี้ลูบแล้วไม่สะดุดเลยนะครับ นี่ครับ เอาเล็บขูดได้เลยนะครับ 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 เนี่ยเล็บข่วนได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ